คุณผู้ชมผ่านไปผ่านมาแถวต่างระดับลำลูกกาถามมาว่าเห็นกำลังมีการก่อสร้างสะพานกลับรถเข้าลำลูกกาเมื่อไหร่จะแล้วเสร็จวันนี้มีคำตอบค่ะ สำหรับปัญหาจราจรบริเวณทางแยกต่างระดับลำลูกกาเกิดจากรถที่มาจากทิศทางกรุงเทพมุ่งหน้าทิศทางอำเภอบางปะอิน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา หากต้องการเลี้ยวขวาเข้าถนนลำลูกกา ต้องไปติดสัญญาณไฟจราจรแบบนี้ก่อนค่ะทำให้รถติดทั้งในมอเตอร์เวย์และทางหลวงหมายเลข 3312 เพราะฉะนั้นจึงมีโครงการเพิ่มประสิทธิภาพทางแยกต่างระดับลำลูกกาค่ะโครงการนี้เป็นการปรับปรุงบริเวณจุดตัดทางแยกต่างระดับถนนลำลูกกากับมอเตอร์เวย์หมายเลข 9 โดยการก่อสร้างสะพานกลับรถสำหรับรถที่ออกจากกรุงเทพมุ่งหน้าถนนลำลูกกา ความคืบหน้าปัจจุบันมีดังนี้นะคะ สะพานกลับรถอยู่ในขั้นตอนการก่อสร้างสะพานฝั่งขาลงแล้วเสร็จ 2 ช่วงจากทั้งหมด 5 ช่วง ฝั่งขาขึ้นสะพานตอนนี้ก็เริ่มติดตั้งราวสะพาน ส่วนช่วงกลางสะพานที่ข้ามมอเตอร์เวย์สาย 9 อยู่ระหว่างเตรียมพื้นที่และแผนการเข้าก่อสร้าง คาดว่าจะก่อสร้างได้ประมาณเดือนกรกฎาคม 2566 ค่ะ มาถึงสะพานยกระดับกันบ้างตอนนี้ก่อสร้างแล้วเสร็จทั้งหมด 9 ช่วงและเริ่มติดตั้งงานราวสะพานค่ะ ถัดมาคืองานขยายผิวจราจรทางเท้าและงานวางระบบระบายน้ำบริเวณทางหลวงหมายเลข 3901 ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการก่อสร้างทางเท้าและใช้ผิวจราจรเป็นเส้นทางเบี่ยงระหว่างการก่อสร้างบางช่วง ทางหลวงหมายเลข 3312 ฝั่งมุ่งหน้าดอนเมือง ขณะนี้ขั้นตอนการก่อสร้างอยู่ในส่วนของระบบระบายน้ำและทางเท้าค่ะ อีกจุดหนึ่งบริเวณงานปรับปรุงแยกร่มไทรบนทางหลวงหมายเลข 3312 ผิวทางคอนกรีตตอนนี้แล้วเสร็จทั้งหมดเหลือในส่วนของทางขึ้นสะพานยกระดับปิดท้ายด้วยงานก่อสร้างวงเวียนแยกคลอง 5 ค่ะ อยู่ในขั้นตอนการออกแบบการวางระบบระบายน้ำค่ะ อดใจรอนะคะ เดือนธันวาคม 2566 นี้โครงการนี้แล้วเสร็จ ถ้าแล้วเสร็จนะคะ เราก็จะสามารถใช้สะพานกลับรถนี้เข้าสู่ลำลูกกาได้เลยค่ะ